สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแปดโมงครึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้มารอส่งโกโต้นะคะ โกโต้กำลังเตรียมรถเตรียมเสบียงอยู่ข้างล่างนะคะ จะออกไปให้อาหารน้องหมา อากาศเย็นมากทุกคนดูเสียงดิ เสียงเปลี่ยนแล้ว อากาศเย็นแปดโมงครึ่งยังอากาศเย็นอยู่เลย ใครเข้ามาแล้วมาเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ในช่องเราอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะทุกคน ดูดิ ไม่ร้อนไม่อบไม่อ้าว บรรยากาศดีมาก รอโกโต้ออกมา อันนี้ต้นโปยเซียน ก้านยาวมาก โน่นไปมีช่ออีกข้างล่าง อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร แล้วก็อันนี้ว่านหางจระเข้ อีกพุ่มใหญ่ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งกับต้นวาสนานะคะทุกคน พี่ภูไปเข้าห้องน้ำมาแล้วโกโต้ยังไม่ออกเลย โกโต้ยังไม่มาเลย ปาไปครึ่งชั่วโมงแล้วลงไปตั้งแต่แปดโมง ยังไม่แปดโมงดีแล้วมั้ง เออจัดระเบียบรถอยู่ จนพี่ภูไปเข้าห้องน้ำจนออกมายังไม่มาเลย มายังเอ่ย ยังไม่ยินเสียงสตาร์ทรถเลยชมบรรยากาศไปก่อนทุกคน เจ้านกน้อยทำรังแต่คอตัว รอโกโต้จ้า ใครเข้ามาแล้วมาทักทายได้นะจ้า มาแล้ว เสียงรถมาแล้ว มาแล้ว เสียงรถมาแล้ว กว่าจะเสด็จได้ <laughs> ลีลาเยอะ โกโต้ออกแล้วจ้า <laughs> ให้น้ำพี่ปูก่อน ไปแล้วคุณชาย เดินทางปลอดภัยจ้า โอเค โอเคทุกคน เดี๋ยวสาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า